สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางค่ะ วันนี้ขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางนะคะ สำหรับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางก็มีกิจกรรมดีๆหลายกิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกได้แก่กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ค่ะ กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์เป็นกิจกรรมที่ให้บริการกับทุกกลุ่มเป้าหมายเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นกศนนะคะ เราให้บริการฟรีค่ะ ขอให้เข้ามาที่เรานะคะ และมีกิจกรรมนิทรรศการเคลื่อนที่ค่ะ นิทรรศการเคลื่อนที่ของเราก็จะมีฐานการเรียนรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ได้มีทั้งหมด สิบ ฐานการเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ฐานการเรียนรู้ที่น่าสนใจเช่น ตะลุยดวงจันทร์ ฐานเมืองยางนะคะ ประยุกต์วิทยาศาสตร์พื้นฐานและอื่นๆอีกมากมายนะคะ ขอเชิญชวนเข้ามาเรียนรู้ในศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางของเราค่ะ และยังมีกิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการ อบรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอบรมออนไซต์ก็คือมาที่ศูนย์ของเรา หรือว่าเป็นการอบรมที่เป็นแบบออนไลน์นะคะ ตอนนี้เรามีรายการที่ออนไลน์ทุกวันเลยค่ะ ทางช่อง Facebook ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางของเราค่ะ
ครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับผู้รับบริการทุกท่านนะครับช่วงนี้เราก็มีนะครับกิจกรรมที่บริการออนไลน์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแม้กระทั่งครูนักศึกษากศนนะครับนักเรียนในระบบนะครับแล้วก็อื่นๆทั่วไปนะครับเราก็จะมีกิจกรรมรายการนะครับออนไลน์นะครับผ่าน Facebook นะครับผ่านแฟนเพจผ่าน TikTok ผ่าน YouTube นะครับเป็นรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์กับชีวิตประจำวันนะครับ สิ่งแวดล้อมแล้วก็ทักษะชีวิตนะครับถ้าจะเป็นกิจกรรมของนักศึกษากศนช่วงนี้ก็จะมีการสอนเสริมนะครับผ่าน YouTube นะครับ Facebook ของเรานะครับจะอยู่ในช่วงวันพฤหัสของทุกสัปดาห์นะครับจะมีกิจกรรมสอนเสริมให้กับนักศึกษาเข้ามาทบทวนนะฮะก่อนที่จะไป สอบ จริงในช่วงภาค ปลายภาคนะครับแล้วก็เรายังมีกิจกรรมที่อบรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเว็บไซต์ผ่าน Google Site และการทำ Google Form ครับก็จะอยู่ในช่วงเดือนมีนานะครับก็สมัครกันเข้ามาได้นะครับหรือแม้กระทั่งการทำคลิปสื่อวิดีโอต่างๆนะครับช่วงเดือนมีนานี้นะครับเราก็จะมีการเปิดรับสมัครนะครับ ในในส่วนของออนออนไลน์นะครับเราก็จะมี เกี่ยวกับโครงงานนะครับเกี่ยวกับ สื่ออื่นๆอีกนะครับตอนนี้เราก็จะเผยแพร่ไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถติดตามผ่าน Facebook กับ YouTube ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางของเราได้นะครับ